เมื่อคืนบอลรอบตี 2นะบอกเลยฮะสงสารคนดู แฟนๆ Coreball Cafe โอ้โห มีใครบ้างฮะ ดู 0-0 ทั้งสองคู่เลยน้าแมวนี่ดูจนจบเลย โอ้เซ็งจริงๆ ไม่รู้มันทำอะไรกัน เชื่อหรือไม่ฮะว่านี่เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มวันรองสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกนะฮะในประวัติศาสตร์ยูโร 2024 ในประวัติศาสตร์ยูโรรอบสุดท้ายเนี่ยฮะฟุตบอลชิงแชมป์ชาติยุโรปเนี่ย ทั้ง 2 คู่ในกลุ่มเดียวกันในวันสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษที่เล่นกับสโลวีเนีย เดนมาร์กเล่นกับเซอร์เบีย เละโอ้โหคู่5 ทุ่มยังดีซะกว่าน้าแมวเอะใจแล้วตอนแรกดูคู่ฝรั่งเศส เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยสนุกเลยเปลี่ยนไปดูอีกคู่หนึ่ง <laughs> ออสเตรียกับฮอลแลนด์ โอ้โห ออสเตรียอยู่ดีๆก็เป็นแชมป์กลุ่มทะลึ่งเป็นแชมป์กลุ่มดื้อๆเลยฮะน้าแมวมองว่านี่แหละคือม้ามืดของรายการนี้นะฮะ อานาโตวิช ซาบิเซอร์ แม่งกล้าเล่นน่ะ วิมเมอร์นะฮะปลาสเงี้ยผสมผสานลงตัวกันดีเหลือเกินนะ เมื่อบวกกับความห่วยของฝรั่งเศสไม่มีปัญญาชนะโปแลนด์ที่เขาตกรอบไปแล้วโดนก็ตีเสมอ 1-1 ไอ้ลูกยิงจุดโทษของเลวันดอฟสกี้นี่แม่งแสบทำให้ออสเตรียเป็นแชมป์กลุ่มดีเฉยเลยฮะ ขึ้นไปอยู่ในเส้นทางที่สวยหรู <laughs> ออสเตรียเป็นแชมป์นะ ฝรั่งเศส เป็นรองแชมป์กลุ่ม ไปอยู่สายบน เละสายบนนั่นยังโหด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเยอรมันจะเจอกับสเปนรอบ 8 ทีม โปรตุเกสจะเจอกับฝรั่งเศสรอบ 8 ทีม ดูดิไปอัดแน่นกันอยู่ตรงนั้นนะฮะเต็ง1เต็ง5ถึง4ทีมนะฮะ ส่วนออสเตรียฮะเดี๋ยวรอลองเชือดหมู จากนั้นอาจจะเจอกับเบลเยียม ถ้าเกิดเบลเยียมเป็นแชมป์ในกลุ่ม E นะฮะในคืนนี้นะฮะอังกฤษก็รอบ 16 ทีมเนี่ยมีโอกาสเจอฮอลแลนด์นะฮะหรืออาจจะเจอที่ 3 ของกลุ่ม E ซึ่งเป็นกลุ่มงูกินหางคืนนี้เดี๋ยวได้รู้ว่าจะเป็นเบลเยียม โรมาเนียหรือเปล่ายูเครนแต่เขาคาดว่าน่าจะเป็นสโลวาเกียนะครับเพราะดูทรงแล้วแม่งสโลวาเกียกับโรมาเนียแม่งจับมือกันเสมอแน่ แล้วสโลวาเกียก็ประตูได้เสียด้อยกว่า ก็จะเป็นที่ 3 <laughs> อังกฤษแม่งเป็นแชมป์ที่ขี้เหร่อะโอ้โหมี 5 คะแนน ไม่มีนัดไหนสนุกเลยนะคือแต่ว่ามันก็ยังดีขึ้นมานิดนึงที่เซาเกตนะฮะกล้าส่งโคพาเมอร์คอบบี้มานูลงต้นครึ่งหลังแล้วคอบบี้มานูแล้วปล่อยโคพาเมอร์ลงมาปล่อยกอร์ดอนลงมาอย่างนี้นะฮะมีสิทธิ์นะฮะที่อังกฤษจะได้พบกับอิตาลีนะถ้าอิตาลีผ่านสวิตมาได้นะในรอบ 8 ทีมนะแต่อังกฤษอาจจะต้องเจอฮอลแลนด์ก็ยังดีว่ากลุ่มข้างบนน่ะเมื่อเห็นว่า โปรตุเกสสเปนฝรั่งเศสเยอรมันไปกองอยู่สายบนนะฮะสายล่างมีอังกฤษอิตาลีอาจจะเป็นเบลเยียมเนี่ยทำให้ร้านภูปรับอังกฤษขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแบบเดี่ยวๆแล้วโอ้โหหน้าด้านนี่ไหม <laughs> อังกฤษตอนนี้เต็งหนึ่งนะ1 ใจ 4 ฝรั่งเศสแม่งหล่นไปเป็นเต็ง4นะเยอรมันกับสเปนนี่ดูดีขึ้นมาหน่อยนะ1จ่าย4ครึ่งฝรั่งเศสนี่แม่ง1จ่าย5เลยโปรตุเกสนี่เป็น1จ่าย5ครึ่งนะโอ้โหเอาวันนี้ลุยกันต่ออีก4คู่ฮะในกลุ่ม E เนี่ยนะแมวเชื่อว่าเบลเยียมน่าจะทุบยูเครนได้นะลูกากูคงไม่โดน VAR ดูดประตูนะส่วนสโลวาเกียกับโรมาเนียฟันธงเลยครับว่าเสมอทายสกอร์ 1-1 ด้วยมึงจะสู้กันทำไมล่ะฮะกอดคอเสมอเข้ารอบไม่ดีกว่าเหรอฮะมองตากันรู้ใจโปรตุเกสกับจอร์เจียนะแมวเชื่อว่าแม้ว่าโปรตุเกสจะสำรองเยอะหน่อยแต่ยังเหนือกว่าจอร์เจียนะฮะน่าจะชนะได้ส่วนตุรกีกับเช็กเกียสูสีกันมากฮะนะแมวเลือกไปที่เช็กเกียแล้วกันนะบอลยังดู smooth กว่าต่อเนื่องกว่านี่คือ4คู่ที่จะแข่งขันในคืนนี้เราก็จะได้16ทีมสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยมาว่ากันนะว่าใครเจอใครเส้นทางเป็นอย่างไรนะฮะก็เดี๋ยวจะใกล้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันแล้วฮะคืนนี้ลุ้นกันอีกวันนึงฮะในนัดสุดท้ายของรอบแรกครับผม